สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแพรวการข้อครับนั่นเอง มาวันนี้นะคะแพรวก็มีสี่คู่มวยชอบสี่คู่ที่เด็ดมวยนะคะ ของศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าไปเบิ่งกันเลยนะคะ ว่ามีคู่ชกนะคะ โชว์กันกับแพ้กันบ้างนั่นเอง ไปที่คู่แรกนะคะเสรีภาพสวนอาหารปีกใหม่พบกับเดชพยัคฆ์ช่อหาพยัคฆ์เจ้าเสรีภาพนะคะอายุ สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดนครนายกนะคะชมละห้าสิบไฟเป็นมวยถนัดมวยฝีมือครบเครื่องเตะตั้งขวางค่าฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะคะฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดชนะไปสามไฟติดและไฟล่าสุดนะคะก็ได้ไปชนะคะแนนเดอะเล็กรีโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ตในศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่สองวันที่เก้านะคะมิถุนายนปีหกแปดนั่นเองและมาที่คู่ชกนะคะเจ้าเดชพยัคฆ์ฝ่ายน้ำเงินอายุ สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเป็นคนสุโขทัยนะคะช่วงแล้วห้าสิบไฟเป็นมวยถนัดมวยฝีมือครบเครื่องเข้าในแท่งแรงต่อยหมัดแรงบูดุดันฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดชนะไปหนึ่งแพ้ไปสองไฟล่าสุดนะคะไปแพ้คะแนนให้กับปีเซลเล็กซิเจติกนะคะฝึกมวยไทยในศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะช่วงที่สองวันที่เก้ามิถุนายนปีหกแปดนั่นเองสำหรับผู้นี้นะคะน้องแพ้วออกชอบนะคะไปทางเจ้าเสรีภาพฝ่ายแดงดูว่าได้เปรียบนะคะในเรื่องช่วงชกแต่เป็นร่องฟอร์มสดความนมในที่สำคัญนะคะรายนี้เป็นฝีมือมวยบ่ธรรมดานะคะมวยฝีมือครบเครื่องเลยนะและอาวุธหลากหลายฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดกะชนะมาสามไฟติดอีกด้วยฟันธงคู่แรกในรายการเสรีภาพส่วนอาหารปีกใหม่สิเอาชนะเดชพยัคฆ์ช่อหาพยัคฆ์ได้แน่นอนค่ะและไปที่คู่ที่สองนะคะปตักทองคำสิ้นบีมวยไทยพบวันเผด็จกาแฟวัวชนคนสู่เจ้าปตักทองคำอายุ สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นคนอำเภอวังวิเศษนะคะจังหวัดตรังช่วงราวสามสิบห้าไฟเป็นมวยถนัดมวยเข่าครบเครื่องนะคะวงในร็อกรัดกระทุงแรงไปปลายมีเหิดฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดชนะไปสามไฟติดนะคะและไฟล่าสุดไปชนะคะแนน เอ็ม สิบหก บานแรมบา ในศึกนะคะมวยไทยพันธมิตรวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนปีหกแปดนั่นเองและคู่ชกนะคะก็เจอกันกับเจ้าวันผเด็จนะคะสำหรับคู่นี้เอาชอบไปทางเจ้าปตักทองคำไฟแดงนะคะดูว่าได้เปรียบในเรื่องของฟอร์มสด ในเรื่องของฟอร์มการชกนะคะความสดความนุ่มแล้วก็เป็นมวยอาวุธหลากหลายครบเครื่องคล่องเป็นมวยวงนอกวงในแข็งแกร่งแข็งแรงและฟอร์มชกล่าสุดก็ชนะมาสามไฟติดอีกด้วยฟาโนคู่ที่สองนะคะคู่เอกช่วงแรกปตักทองคำซีบีมวยไทยเสียเอาชนะวันเผด็จกาแฟวัวชนคนสู่ได้แน่นอนค่ะและไปที่คู่ที่สามนะคะรักผู้หลวงซอสมหมายนะคะพบนำผู้ดาบทิศบังรักเจ้ารักผู้หลวงอายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรเป็นคนอำเภอผู้หลวงจังหวัดเลยนะคะช่วงล่างห้าสิบไฟเป็นมวยถนัดมวยสายนะคะจังหวะฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข่งไล่แขนแท่งยัดใส่ฉลาดเหลี่ยมฉลาดเหลี่ยมเชิงดีฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดกะชนะไปหนึ่งไฟนะคะแล้วก็แพ้ไปสองไฟไฟล่าสุดนะคะได้ไปแพ้คะแนนให้กับฉลามชนเรเด็กมาเก็ตในศึกเพชรยินดีช่วงที่สองวันที่สิบเก้ามิถุนายนปีหกแปดที่ผ่านมานั่นเองค่ะ และคู่ชกนำพุนะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยสิบสอง เซนติเมตร เป็นคนศรีสะเกษชกมาแล้วร้อยไฟ เป็นมวยถนัด มวยฝีมือครบเครื่อง เตะขวาต่อยขวาแรงปั๊มตีเหนียวแน่นนะคะ ไล่แขนฟันศอกนะคะ คมเข่าหักเทดีนั่นเอง ฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดชนะไปสามไฟติด และไฟล่าสุดได้ไปชนะคะแนนบังไฟโกไซมูนสนุกเกอร์คลับนะคะในศึกเพชรยินดี วันที่ สาม กรกฎาคม ปี หกแปด นั่นเองค่ะ และสำหรับคู่นี้ออกชอบไปทางเจ้านำพุดูว่าได้นี้ได้เปรียบในเรื่องของฝีมือมวยได้เปรียบฟอร์มชกนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะเป็นร่อง ในเรื่องของความสดความนุ่มนะคะ และสำหรับคู่นี้นะคะ ออกชอบไปทางเจ้านำพุนะคะ ดูว่าได้นี้ได้เปรียบนะคะ ในเรื่องของฝีมือมวย แต่สิเป็นร่องนะคะ ฟอร์มสดความนุ่มนะคะและช่วงชกแต่เจ้าน้ำพุเนี่ยฝีมือมวยว่าธรรมดาเลยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงแล้วก็มีหมัดศอกคมอันตรายรับรองว่าไฟนี้เจ้าน้ำพุเสียชนะได้แน่นอนค่ะฟันธงคู่ที่สามนะคะน้ำพุดาบทิศบางรักเสียชนะรักผู้หลวงซอสมหมายได้อย่างแน่นอนนั่นเองและไปที่คู่ที่สี่นะคะคู่เอกช่วงสองตะลุ่มพุกซอสศิวัตรพบรักทุกคนซอการไฟฟ้าเจ้าตะลุ่มพุกไฟแดงอายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรเป็นคนนครศรีธรรมราชชกมาแล้วสี่สิบไฟเป็นมวยถนัดมวยฝีมือนะคะได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะดักสัตว์แข่งอาวุธหลากหลายฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดชนะไปสองแพ้ไปหนึ่งไฟล่าสุดนะคะก็ได้ไปแพ้คะแนนนะคะให้กับฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวในศึกเจ้ามวยไทย วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนปีหกแปดนั่นเองและคู่ชกนะคะรักทุกคนนะคะอายุยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรเป็นคนอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลนะคะชกมาแล้วรอยไฟเป็นมวยถนัดครบเครื่องเป็นมวยสไตล์เสกสรรบวกยอดเล็กเพชรนะคะเตะขาเจาะอย่างต่อยหมัดแรงเขากรลุนกรนะคะมีสิทธิ์ชนะนั่นเองฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดก็ชนะไปสามไฟติดนะคะไฟล่าสุดก็ได้ไปชนะคะแนนเจ้าพลัมซอสมหมายในศึกมวยไทยพันธมิตรวันที่สิบสี่กรกฎาคมปีหกแปดนั่นเองค่ะ และสำหรับคู่นี้ออกชอบนะคะไปทางไฟแดงเจ้าตะลุ่มพุกนะคะดูว่าได้เปรียบในเรื่องของฟอร์มสดความนุ่มช่วงชกนะคะแล้วก็ที่ผ่านมามีแพ้มีชนะมาบ้างแต่เชื่อเลยว่าไฟนี้ต้องเอาชนะได้อย่างแน่นอนฟันธงคู่เอกนะคะช่วงสองตะลุ่มพุกซอสศิวัฒน์สิเอาชนะรักทุกคนซอการไฟฟ้าได้แน่นอนค่ะก็จบไปแล้วสำหรับสี่คู่มวยชอบนะคะสี่คู่ที่เด็ดมวยของศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันที่สิบเอ็ดนะคะสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้และก่อนจบคลิปนะคะเหมือนเดิมเลยน้องแพ้วฝากพี่ทุกคนเนี่ยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแพ้วด้วยนะคะและสำหรับวันนี้น้องแพ้วก็ต้องลาไปก่อนแล้วเข้ามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ